สวัสดีค่ะ พบกับเซบิมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้บิมพามาชมรถ Honda Jazz ปี 12 รุ่น V กันค่ะ ตัวนี้แต่งพิเศษมาให้เรียบร้อยแล้วลงแม็กค่ะ เดี๋ยวบิมพามาชมกันว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะแต่งเป็นรถออกแนวซิ่งๆนะคะ โดยกระจังหน้าจะเป็นรังผึ้งสีดำแล้วก็ไฟฮาโลเจนค่ะ โดยรถรุ่นนี้นะคะก็จะลงแม็กให้เรียบร้อยขอบ 15 ค่ะ แต่งมาแบบจี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าข้างหลังนั้นตกแต่งเป็นยังไงบ้าง ส่วนด้านหลังก็คือลุคแบบเด่นๆ ก็คือว่าลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ ใส่โลโก้สีแดงของ Honda ให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ iVTEC นะคะ แล้วก็ ตัวนี้คือจุดเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดค่ะ และรถคันนี้พิเศษที่สุดค่ะ แต่งแนวซิ่งๆวัยรุ่นจ๋าก็ต้องมีค้ำท้ายนะคะ ส่วนภายในนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากศูนย์เลยมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าค่ะ พวกฟังก์ชันมีเดียตามการใช้งานนี่คือว่าลูกค้าคนเดิมเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนนะคะ สัมผัสได้แล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเป็นแอร์แบบ manual นะคะ ตัวนี้แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำส่วนคอนโซลตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็โหมดปรับ เสียงขึ้นเสียงลงตรงก้านพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ แน่นอนค่ะแอร์แบ็กมี 2 ตัวนะคะตัวนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็มี book service มาจากเจ้าของคนเดิมครบเอกสารครบนะคะ สำหรับใครที่สนใจรถบ้าน Jazz GE 1.5 รุ่น V ปี 12 คันนี้นะคะ แน่นอนค่ะส่วนลดให้ 30,000 เหลือแค่ 300,000 ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ เครดิตดีออกรถคนเดียวไม่ต้องค้ำออกรถ0 บาทนะคะส่งค่างวดเพียง 6,000 กว่าบาท 84 งวดตลอดสัญญาด้วยค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะเซบิม 0913782344 หรือทักเพจของเราได้เลยนะคะ ดีเอสยนต์สกลนครค่ะ
꽃향기만 남기고 갔단다.